นางเอกดังสุดกลั้นน้ำตาตั้งรับไม่ไหวสูญเสียทั้งแม่และพ่อจากลาถึง2ครั้งในเวลาแค่ 90 วัน หลังจากเพิ่งสูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักครับ นางเอกสาวอุ้ม อิษยา ฮอสุวรรณ ได้เดินทางไปจังหวัดอุดรธานีครับ จัดพิธีศพท่ามกลางกำลังใจเพื่อนพี่น้องวงการบันเทิง ร่วมแสดงความอาลัยคุณพ่อและให้กำลังใจสาวอุ้มและพี่ชายครับ ล่าสุดครับ อุ้ม อิษยาได้โพสต์ภาพโมเมนต์สุดอาลัยส่งคุณพ่อ พร้อมข้อความสุดเศร้าถึงคุณพ่อที่เพิ่งสูญเสียไป และคุณแม่ก็เพิ่งจากไปก่อนหน้านี้ไม่นานว่า การจากลาเป็นความธรรมดาของโลกใบนี้ รู้ทั้งรู้ แต่ไม่คิดว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ต้องจากลาถึง2ครั้งในเวลาแค่ 90 วัน เป็นอะไรที่หนูตั้งรับแทบไม่ไหว ได้แต่หวังให้การเดินทางครั้งนี้ของป๊าป๊าสุขสบาย และให้ป๊าได้เจอกับแม่ หนูสัญญาว่าจะใช้ชีวิตที่ป๊ากับแม่ให้มาอย่างดี มีสติ และมีความสุข เพื่อป๊ากับแม่นะคะ จากนี้ไปแม้จะหันไปแล้วไม่เจอกัน แต่หนูรู้ว่าป๊ากับแม่จะอยู่ในความทรงจำและหัวใจหนูเสมอ รักมากที่สุด และสุดท้ายนี้ อุ้มอยากขอบคุณครอบครัวและคนรอบตัวทุกคน ที่ช่วยให้อุ้มรับมือกับการสูญเสียครั้งนี้อย่างมีสติ ขอบคุณพี่ทอย พี่กรณ์ ปากบ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ และตัวแทนแฟนๆที่มาช่วยในงานคุณพ่อถึงที่อุดร อุ้มและเฮียคงไม่สามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างราบรื่นขนาดนี้ ถ้าไม่มีทุกคนช่วย ขอบคุณทุกข้อความ ทุกกำลังใจ และความห่วงใยที่ส่งมาให้กันจากทุกช่องทางเลยนะคะ อุ้มขอเป็นตัวแทนของคุณพ่อและครอบครัว ขอบคุณทุกๆคนจากหัวใจนะคะ